ขึ้นง่ายปลูกง่ายนะคะ เป็นทั้งผักและสมุนไพร เนียมหูเสือด่างค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะแนะนำให้รู้จักกับเนียมหูเสือด่างนะคะ ซึ่งเป็นไม้ที่กำลังได้รับความนิยมมากนะคะ ปลูกเป็นไม้คลุมดินหรือไม้กระถางก็ได้ ใบจะมีลักษณะเป็นจักๆ มีขอบสีขาวเป็นจักๆนะคะ ใบกินได้นะคะ จะมีรสเผ็ดร้อนแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ เราเก็บใบเนี่ยมาเคี้ยวนะคะ อมก็จะช่วยดับกลิ่นปากได้ หรือจะเก็บใบมาต้มดื่ม ต้มกับน้ำดื่ม แก้ทางเดินปัสสาวะอักเสบก็ได้ ช่วยขับน้ำคาวปลาในสตรีให้กับสตรีที่หลังคลอดบุตร แผ่นใบเนี่ยเราจะเห็นว่าแผ่นใบเนี่ยจะเป็นใบที่อวบน้ำนะคะ อวบน้ำแล้วขนใบเนี่ย ใบเนี่ยจะมีขนที่นุ่ม ขนนุ่มเมื่อเราขยี้ใบเนี่ยนะ ถ้าเราเก็บใบมาขยี้เนี่ย มันจะมีกลิ่นหอม ยอดอ่อนเนี่ยนะคะ เอาไปกินเป็นผักหรือสมุนไพรก็ได้ กินกับซุปหน่อไม้นะคะ หรือไปกินกับแจ่วลาบก้อยได้หมดเลยอร่อย ปลูกง่าย จะชอบดินร่วนระบายน้ำได้ดี ขยายพันธุ์ก็ง่ายนะคะ ตัดกิ่งเราก็ไปปักชำนะคะกำลังได้รับความนิยมค่ะ เนียมหูเสือด่าง ชนิดธรรมดาก็มีนะคะ เป็นแบบใบสีเขียวทั้งใบ แต่อันนี้เป็นแบบเป็นใบด่างนะคะ ได้รับความนิยมมาก ถ้าใครสนใจก็หาซื้อได้นะคะ แถว Lazada ก็มี หรือถ้าไม่ต้องซื้อก็ขอเพื่อนบ้าน1ยอด อย่างนี้ดิฉันขอมา1ยอด 2ยอด เขาก็ให้มา แล้วก็มาปักแล้วมันก็ขึ้นง่ายปลูกง่ายนะคะ เป็นทั้งผักและสมุนไพร สนใจนำมาปลูกได้เลยค่ะ มีประโยชน์สรรพคุณเยอะมากนะคะ เนียมหูเสือด่างค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ